ว้าว อุ้ย เดี๋ยวยกกล้องให้ดูนะคะ แต่ว่าเราต้องมาลุ้นนะคะ ดูค่ะ ขาใหญ่มาก โอ้ยทุกคนจ๋า ยังสวยอยู่ค่ะ โอ้ดูดอกหัวดำๆนี่ค่ะ มีรอยเจาะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นก็มาพาทุกคนไปตามล่าหาเห็ดในช่วงที่ฤดูเห็ดผึ้งกำลังวายด้วยกันค่ะและคลิปนี้จะเป็นคลิปเก็บเห็ดผึ้งหวานคลิปสุดท้ายของปี 2024 ป้าอ้นก็ยังไม่แน่ใจค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ไปช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าอ้นเก็บเห็ดได้หมานๆอีกนะคะ ทุกคนดูกลุ่มนี้ค่ะ ว้าว อุ้ย เดี๋ยวยกกล้องให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นกลุ่ม สวยงามจับใจ เดี๋ยวไปเก็บจาก <laughs> ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวขอตัดขาพร้อมเลยนะ โอ้โห ขาวจั๊วเลยค่ะ เอาดอกฝั่งนี้ก่อน <laughs> เจอไส้เดือนปิดไส้เดือนก่อน เสียงเป็ดร้อง ดอกแม่ของเขานะคะ ปอด ขาแน่น ดูค่ะ สวย พระอาทิตย์ส่องมาจากข้างๆนะคะ หาเห็ดยากมาก สีสะท้อนแสงด้วยแล้วก็หัวเห็ดเขากลมกลืนกับสีใบไม้นะคะ ต้องมองดีๆ เกือบเดินผ่านแล้วนะคะดอกนี้ ดอกนี้ น่าจะเจอหนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวตัดขาดูทีหลังนะคะ เก็บดอกเล็กๆทางนี้ค่ะ อันนี้ก็เน่าแล้วนะคะ เอาดอกนี้ค่ะ ยังมีดอกเล็กๆ ยังมีดอกเล็กๆ ดอกเดียวค่ะ ดอกเล็กทางนี้ค่ะ กำลังตะมุตะมิ อันนี้แน่นค่ะ เสียดาย เจอทากเจาะตรงนี้นะคะ หนาว มือแข็ง ไม่ได้เอาถุงมือมาใส่ อันนี้ค่ะดอกแรก เขาน่วมแล้วนะคะ ส่วนล่างเขา โชคดีได้ส่วนบนนะคะ คิดว่าจะมีหนอน <laughs> เจาะจนพรุน โอ้ หล่น นี่ค่ะ โอ้ย เกือบจะไม่ได้แล้วนะ <laughs> โอ้ เก็บเห็ดเล็มค่ะวันนี้ ได้นิดเดียว เจอดอกใหญ่ดอกหนึ่ง โหย น่วมแล้วค่ะ โอ้ ทากก็เต็มเลยนะคะ แต่งก็ได้ประมาณนี้ค่ะ มาเจอแบบนี้อีกแล้วนะคะ เสียดายค่ะ ดูค่ะ เขาเป็นคุณปู่คุณย่าเฝ้าป่าไปแล้วนะคะ ดอกนี้แก่แล้ว ดอกนี้ยังพอเล็มขาได้ เสียดายค่ะ มาไม่ทัน ยังได้ลุ้นดอกใหญ่ดอกนี้อีกดอกนะคะ โอ้ย <laughs> ใหญ่สวยค่ะ แต่ลุ้นไม่ขึ้นแล้วค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ พอทุกคน โอ้ยเจอดอกใหญ่อีกแล้ว โหเสียดายมากค่ะ น่วมเลยค่ะ โอ้ยเนาะวันนี้เก็บเห็ดเจอดอกแก่ๆอีกแล้วนะคะ โอ้ดูกลุ่มนู้นค่ะ ไกลๆค่ะไปไวๆโอ้ย เสียดายอีกแล้วแต่ว่า เราต้องมาลุ้นนะคะ ดูค่ะขาใหญ่มากอุ้ยได้ค่ะทุกคน ดอกนี้ได้ไหมเอ่ยได้ค่ะ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ต้องปาดออกเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่า เหมือนเขาจะบวมน้ำ โอ้ยทุกคนจ๋า ยังสวยอยู่ค่ะ ตอนแรกตกใจคิดว่าจะเป็นคุณปู่เฝ้าป่าเหมือนดอกอื่นๆนะคะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย พรุนอีกแล้ว โอ้ ได้หมวกค่ะ เจอเห็ดผึ้งแม่มด ขาอวบๆเลยค่ะ ดูค่ะ แต่ก็ต้องเล็มเยอะหน่อยนะคะ ดูดอกทางนู้นค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเขา เลียจน ทั่วดอกเลยนะคะแต่โชคดีที่อวบยังพอแต่งได้นะคะ ยังได้ดอก ตะมุตะมิสองดอกนะคะ เดี๋ยวตัดขาดอกใหญ่นะคะ กล้องใกล้ไปเนี่ย ถอยออกมานิดนึง นี่ค่ะ เห็ดผึ้งแม่มดเขาไม่ค่อยมีหนอนเจาะ ก็เลยเล็มได้ง่ายนะคะ ปาดสีแดงออกไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาออกสีแดง เป็นเพราะเห็ดเขา กำลังจะแก่หรือเปล่าคะ ดอกเล็กนี่นะคะ แดดส่องมาปุ๊บเจอเห็ดปั๊บเลยค่ะทุกคน โอ้ยเสียดาย โอ้ อุตส่าห์ดีใจว่าเจอนะคะ ดอกนี้ใหญ่มากค่ะทุกคน โอ้ยขาน่วมอีกแล้ว ขาน่วมเลยตัดมาดูหมวกนะคะ ออกมาส่องกล้องข้างนอก พรุนแบบนี้ไม่เอากลับบ้านนะคะทุกคน ดูดอกหัวดำๆนี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ ดึงออกมาดูนะ อุ้ยขายาวค่ะ ป๊าด สวยค่ะทุกคน มีรอยเจาะค่ะ เสียงลูกไม้หล่น ป้าอ้นก็คิดว่าเสียงคนเดิน โอ้ยได้อยู่จ้า ดอกนี้เหมือนมีคนเอามาตั้งไว้เลยค่ะ ดูท่าเขาเจาะ โอ้ยเนาะ เจาะแบบนี้ป้าอ้นก็ตัดเอาแต่หมวกตัวนอก ขาไม่ได้แล้วนะคะ ป๊าดทุกคน เห็ดขอนสนสวยเลยค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นขอปิดคลิปนี้ด้วยเห็ดขอนสนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะเก็บเอาไปแค่พอผัดกระเพราค่ะ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ป้าอ้นขอเปลี่ยนใจไม่ปิดคลิปด้วยเห็ดขอนสนนะคะ เพราะว่านี่ค่ะทุกคน เห็ดขอนสนอวบได้เบอร์นี้เลยนะคะป้าอ้นก็เลยทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆช่วยติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะคะ และวันนี้ป้าอ้นก็ขอปิดคลิปกับผลงานวันนี้เหมือนอย่างเช่นเคยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเลือดวันนี้นะคะ แล้วก็ป้าอ้นมีเห็ดหนังไก่ค่ะ เห็ดหนังไก่ป้าอ้นไม่ได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าตอนแรกเขาเกิดทีละดอกสองดอกไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ค่ะ แล้วก็เห็ดขอนสนค่ะ ยังไงป้าอ้นก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา และเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ